โหแพงพี่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายเราอะดูแลตัวเองไม่แพ้ผู้หญิงเลยเนาะ
โอ้ใช่ดูดีเดี๋ยวนี้นะผู้ชายหน้าใสผิวสวยที่สำคัญหุ่นเป๊ะ
เหมือนที่นี่พระเอกเกาหลีอะเนาะ
โอ้ใช่หุ่นดีทุกคนเลยอะ
มันดีมากพระเอกเกาหลีนี่แบบหุ่น
แล้วดูดีมากเลยนะพี่เอ๊ะ
เนาะ ซิกแพคโอ้
ซิกแพคเอ้ยมองอย่างเดียวกันเลยซิกแพคแบบหกลูกโอ้โหดูดีมาก
โอ้ เยอะมากกล้ามแขนเนาะกล้ามแขนแบบพอเบ่งทีแบบแก้มอุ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 ้มยิ่งอุ้มแก้มยิ่งมาแล้วเราอุ้มอุ้มแบบ
อุ้ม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 อีกอะอีกแบบอุ้มเยอะ
ว้าพอแล้วสาวๆโอ้ยนี่อุ้มจนจะแตกแล้วพี่ขอหล่อแบบไทยๆดีกว่าอะไรก็หลงก็หลี
อ้าวอะไรเนี่ยพี่จิ้มพี่จิ้มทำอะไรเป็นในบนแบบอะไรเนี่ยฮะลูกค้าทำไมไม่ไปดูแลนู่น
ฮะ ไม่รออะไรลูกค้าต่อไปลูกค้าจะต้องเข้าร้านเราไม่อดไม่ไหวโดยเฉพาะสาวๆเพราะว่าพี่จะต้องดูดีไม่ต้องไปง้อลูกค้าแล้วลูกค้าสาวๆสวยๆเนี่ยเต็มร้านไปหมดต่อไปอย่ามารอตอนตี
อุ้ย
5นะเพราะยังไม่เปิดร้าน
ๆโอ้โอเวอร์มากเลยอะ
โอ้ขนาดนั้นเลยโห
เห็นอย่างนี้คนนี้เขาลงทุนนะจะบอกให้
ฮะ
ทุ่มทุนสร้าง
อย่าบอกนะว่าจะไปทำหน้าที่เกาหลีอย่างเงี้ยเหรอคะ
เฮ้ย
ไม่ได้แล้วค่ะรุ่นนี้ต้องทุบแล้วทำ
อ๋อ
อ๋อทำไม่ได้ต้อง
ใหม่หมด
ใช่ทุบหน้า
ทุบเลย
ทุบแล้วก่อใหม่
ไปอ่างทองก็ได้ไปร้านหมูทุบนะเว้ย
คนละทุบกันละ
พี่ดูดีเพราะว่ามี connection ไงไปได้วิตามินดีมา
นี่ connection เป็นไงมันก็ไม่มากอะนะแค่ซื้อมาเป็นกระสอบเอง
ก็ไป
อุ้ยทำไมเยอะจังอะคะ
อุ้ยเยอะอ่ะ
ก็มันถูกก็เลยเหมาซื้อมาเป็น connection ของพี่ไง
นี่น้องเอ๊น้องแพงขาจะไม่ถูกได้ยังไงล่ะคะก็มันเกือบหมดอายุทั้งนั้นน่ะ
ว้ายหมดอายุ
ว้ายพี่จิ้มพี่จิ้มกินของหมดอายุเหรอ
ไอตอนซื้อมายังไม่หมดมันมาหมดไอตอนที่มาอยู่ที่นี่แล้วแต่ว่าพี่แค่ตู้เย็นไว้ไม่ต้องห่วง
โอ้โหนี่เข้าใจผิดเลยของหมดอายุยังไงให้แช่ตู้เย็นยังไงมันก็หมดอายุอยู่วันยังค่ำค่ะพี่
อุ้ย
เฮ้ยมันยังดูดีอยู่เลยนะ
จิ้ม
โอ้โห
มาแน่แน่แน่อันตรายแทนที่จะกินวิตามินเข้าไปบำรุงนี่เข้าไปทำลายเลยนะ
ถูก
จริงๆพี่จิ้มอันตรายมากนะคะ
เฮ้ยความเย็นมันรักษาอุณหภูมิได้ไม่เสียหรอก
เหรอเก่งมากในเรื่องโง่ๆเนี่ย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อดู
ถนัด
ไม่เป็นไรไม่เชื่อเราแต่เอว่าไปหาคุณหมอดีกว่าถึงไม่เชื่อเอก็ต้องเชื่อคุณหมอเพราะว่า
อ่ะก็ได้
นี่ผิดจริงๆ
เดี๋ยวให้คุณหมอแจงให้ฟังเลย
เหรอ
เดี๋ยวพี่เอาวิตามินไปฝากคุณหมอด้วยดีกว่าพี่กินไม่ทันจริง
ไปเลี่ยงหน้าพี่อะสิโอ้ใครเขา
นั่นไงไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไปถามคุณหมอและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอแยมแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
จะกิน สวัสดีค่ะ
พี่จิ้มอะค่ะเขาอยากหล่อค่ะเขาก็เลยไปซื้อวิตามินมาทานค่ะเพียงแต่ว่าอยากได้ถูกๆก็เลยไปเหมาเยอะๆแล้วมันหมดอายุด้วยอะค่ะคุณหมอมันจะมีผลอะไรไหมคะ
สวัสดีครับ
ก็มีนะคะ ถ้าวิตามินหมดอายุก็ไม่ควรรับประทานเนาะวันหมดอายุเนี่ยคือวันที่วิตามินเสื่อมประสิทธิภาพแล้ว ถ้าหมดอายุแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสารพิษในร่างกายแทนที่จะทำให้เราแข็งแรงค่ะ
อืม อืม
จิ้มคะอันตราย
เป็น
แต่ว่า
นะคะ
ยังไงล่ะ
ผมก็เอาไปแช่
แล้วแช่ตู้เย็นเนี่ยมันช่วยยืดการใช้งานไหมคะ
จริงๆไม่เกี่ยวนะคะ มันจะอยู่ที่สภาวะของวิตามินแต่ละชนิด
อืม
บางชนิดเนี่ยเก็บไว้ในที่เย็นแล้วก็แห้ง ส่วนใหญ่จะไม่ต้องการความชื้นนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าวิตามินที่ไม่ถูกต้องแสงแดดจริงๆเนี่ยเขาจะใส่มาในขวดสีชาอยู่แล้ว
อ๋อมีหน้าเราถึงเห็นนี่เป็นแบบใส่ขวดสีชานั่นคือห้ามโดนแดดเลย
โอ้เขาก็แยกแยะเนาะ โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วเอามาแบ่งใส่ล็อก
อืมถ้าเป็นเวลานานๆก็ไม่ควรนะคะแป๊บๆมันไม่เป็นไร
กินประจำวันนะ
โอ้
อืมใช่
อ่า
คุณหมอคะแล้วถ้าหนุ่มๆเขาอยากจะหล่อแข็งแรงหน้าใสจะทำยังไงล่ะคะ
ค่ะ อืม อืมถ้าต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรงแล้วก็ดูสดใสมีสุขภาพดีด้วยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักของกลุ่มวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยได้ทั้งรับประทานแล้วก็ฉีด
อ๋อ
อ๋อ
การฉีดก็จะเห็นผลไวขึ้นปลอดภัยค่ะ
อื
อืม
มนี่พี่จิ้มเห็นไหมคะได้เคล็ดลับจากคุณหมอคุณหมอบอกแล้วว่าไม่ได้นะคะอย่าไปเห็นแก่ของถูกไปเหมาโอ้โห
อ่ะ มาเป็นกระสอบเลยค่ะคุณ
ใช
เนี่ย
่
หมอ
เราหลงผิดเพราะว่าอยู่ไกลคุณหมอไงต่อไปมาอยู่ใกล้ๆคุณหมอดีกว่าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
นั่นไง
เห็นไหมคะ
ครับ
อืม
นี่โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเรานะคะ
แล้วคิด
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ครับ
ค่ะ
ะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้